นะคะ ไล่ไปพอได้ส่งงานไป บรรยากาศไปนำทางไปเนาะ แต่พระอาทิตย์สวยๆ ถึงตลาดแล้วเนี่ย โอ้หนาว โอ้ไปที่สามเพราะลูกบ่ไหว ป้าลูกบ่ไหวคันบ่แกล้ง <coughs> แต่ก่อนกับแม่นว่าแต่ก่อนก็มีแต่ตีสาม ไปกับห่มผ้านอนไปนั่งรถ แต่กี้ ลุงแล้วพาไป วันนี้หลังจากหันมาเจ้าของบ่สบาย กะ ให้ลูกสาวมาขาย เขาก็ไปเจ้าของก็นอน สบาย สบายอยู่พักหนึ่ง สบายอยู่ข้าวหมาหนังเขาว่า <coughs> บ้านนี้ก็ <coughs> โอ้ยเสียงแหบเสียงแหงถึงน้ำหมอก <coughs> ไปอยู่ข้าวมานั่งเขาว่า เขาครัวบ้านยามเขา <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องหลายหูหลายตา ลายหูลายตา เกี่ยวไปเกี่ยวมา แต่จังน้อยป้าก็สิลงแล้วล่ะเข้าตลาดก็ลงแล้ว <coughs> โอ้ยเสียงแหบเสียงแหง มันเย็นหู ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เขามาทักทาย ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เมื่อวานหัว ตื่นตีสี่ก็ได้มาตีห้า ซ้ำนี่ก็ฮอดเฮือนแล้วเมื่อวาน โอ้รถพ่วง Hello hello my friend my friend thank you so much แม่นแพนแม่แพนสวัสดีค่ะ ป้าเข้าตลาดพาเข้าตลาด Hello good morning ป้าเข้าตลาด ไปซื้อของมาขาย <laughs> Good morning Good morning Hello my friend. ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่มาบิณฑบาต เขาทั้งไต่ตลาด ขอบคุณหลายเด้อจะเดินขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ เพื่อนใหม่คันเขามาแล้วก็ไปทิ้งเมนใบป่านี่เด้อป้าก็สิทยอยไปให้แต่ว่ากะช้าแหน่ เมนสุดท้ายไว้ ให้ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดเลิฟให้ป้าหน่อยเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ อ่า ป้าก็สิพาลงไหลได้บัดนี้ฮอดตลาดแล้ว ใครอยู่ชูมือหน่อยเร็ว เข้าตลาดรัตนบุรีแล้ว